ขนุนยักษ์พันเพชรราชาใหญ่โตมากเลยลูกนี้ ห้าสิบกิโลครับ เพชรราชาโอ้โหใหญ่มาก ลูกใหญ่สีสวยสดใสครับ
หวานกรอบ
ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ๆเม็ดใหญ่ๆเลยนะ เม็ดเม็ดไม่ใหญ่เท่าไหร่นะเม็ดเนี่ยเม็ดเม็ดเดี๋ยวนะเม็ดที่แยกออกมาว่าเม็ดประมาณนี้เอง
เม็ดแค่นี้ นี่เม็ดแค่นี้
แกะออกมาเนื้อสวยมากเลยใหญ่มากมากเลยนะเนื้อแต่ละ เม็ดมันโอ้เนี่ย
นี่ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ
นะ
อีลูกที่แล้ว
ลูกใหญ่มากเลย เอาละครับขนุนนี่ที่กำลังแกะอยู่พันธุ์อะไรครับป้าแอ๋ว
เพชรราชาจ้า
ขนมพันเพชรราชานี่ดูเนื้อสิครับเนื้อมันสวยมาก
เพชรราชา ลูกอย่างนี้
หอมหวานกรอบนะ
จ้าจ้า
จากผู้เชี่ยวชาญเรื่องขนุนแกะมาสี่สิบปีแล้วขายขนุน เมื่อก่อนร้อยโลร้อยห้าสิบโลเดี๋ยวนี้ก็เหลือวันละยี่สิบโลตามภาวะเศรษฐกิจของบ้านเมืองทุกคนก็เป็นเหมือนกันเนาะ
ขายมา ตั้งแต่ตลาดเปิด ก็ได้เหมือนกัน
ไม่อย่าไปคิดอะไรมากคนอื่นก็เหมือนเราเราก็เหมือนเขา ขึ้นก็ขึ้นด้วยกันตกก็ตกด้วยกันนะ <laughs> สบายใจนะ เออ
ทำเท่าที่เราทำได้
ทำทำเท่าทำได้แกะตั้งแต่ตีตีสาม
ตีสามตีสามครึ่งก็ออก
ยันห้าโมง แกะตั้งแต่ตีสามยันห้าโมงเย็นเนี่ย
เมื่อก่อนนี้เดี๋ยวนี้ไม่เหลือ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ละอ่ะ
เดี๋ยวนี้แค่ห้าโมงเช้าก็
อ่าสู้ๆครับสู้ๆพ่อค้าแม่ขายทั้งหมดช่วยกันครับ
สู้ไม่ไหวแล้ว
นี่เม็ดมันนะครับไม่ได้ใหญ่เลย
เม็ดไม่ใหญ่เพชรราชาเม็ดไม่ใหญ่
นะไม่ใหญ่ไม่ใหญ่แต่ว่าดูเนื้อมันดิโอ้โห เจ้าแห่งขนุน
พันสอง
โอ้ขนุนสะพานสองเจ้าอร่อยเจ้านี้เจ้าประจำผมมาซื้อตลอดเลย
มีเจ้าเดียวทั้งตลาด
อ่าสาธิตวิธีการแกะหน่อยที่
แกะมาสี่สิบ
ลองลองสาธิตการแกะดู
ปีแล้ว
ใครอยากจะกินขนุนอร่อยเพชรราชาของแท้พันแท้มาที่สะพานสองตลาดสะพานสอง โอ้โหลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆเม็ดใหญ่
นี่ยังยวงไม่ใหญ่ ลูกใหญ่อะยวงไม่ใหญ่นะเม็ดแค่นี้เอง
อืม แกะขนุนขายกี่ปีแล้วเนี่ย
ก็ขายมาสี่สิบปีแล้วล่ะ
สี่สิบปีแกะขนุนอย่างเดียว
ก็เนี่ยขายที่เนี้ย
โอ้ สุดยอดเลยมาแน่แน่นอนแน่นอน
โอ้โห เดี๋ยวนี้ยังแกะไม่ไม่ไม่ดี
เหรอ ชื่อคุณแม่อะไรเนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆเข้ามากินมาซื้อ
แอวแอว
คุณแม่แอ๋วแกะขนุนมาสี่สิบกว่าปีอยู่กับขนุน <laughs> นะ
นี่นี่นี่จะพูดให้ฟังเมื่อก่อนแกะวันละร้อยโลร้อยห้าสิบโล
เหรอเมื่อก่อนแกะวันละร้อยโลร้อยห้าสิบโล
เดี๋ยวนี้
อ๋อ เดี๋ยวนี้เป็นไงเศรษฐกิจมันไม่ดี
ตลาดตลาดมันย่ำแย่เศรษฐกิจมันไม่ดี
แกะวันละกี่โลประมาณวันนี้
วันนี้ก็ประมาณสักยี่สิบโลจะได้ป่ะ
วันละยี่สิบกิโลก็โอเคเศรษฐกิจไม่ดีแกะยี่สิบโลถ้าเศรษฐกิจดีก็ร้อยร้อยห้าสิบโลเนาะ
วัน
แล้วแกะยังไงไหวมันจะเครื่องจักรแล้วนะไม่ใช่คนแกะแล้วนะ
ก็ก็แกะตั้งแต่ตีสามไม่ได้หยุดยันห้าโมงหกโมงเย็น
แกะตั้งแต่ตีสามยันห้าโมงเย็นโอ
ตอนก่อน้มันมีคนยันเย็น
เหรอ
ตอนก่อนมันมีพวกก่อสร้างก่อสร้างยันเย็น
<laughs> ก่อสร้างก่อสร้างมาเย็นๆมาซื้อเนาะซื้อกันเยอะ
ไม่ซื้อกับข้าวซื้ออะไรกัน
ซื้อกับข้าวซื้ออะไรมาโอ้ย
อ่าดูแกะดูวิธีแกะเห็นไหมล่ะ
อ่าแต่ผมก็คิดว่า ในย่านนี้ที่ผมมาดูนะก็ไม่มีร้านไหนอร่อยเนี่ยผมมาซื้อร้านนี้อร่อยมากเลย แวะมา
แล้วไม่มีใครขายตรงนั้นแกะมันก็ไม่อร่อยเขาแกะทองมาซื้อ
อ่า โอ้ มีเบอร์ไหมเขาเผื่อเข้ามาติดต่อมาซื้อได้เนี่ย
อืม
ถ้ามาไม่ถูกก็โทรหานะ
เบอร์ไม่มีเบอร์มีแต่บอกไม่ถูก
เบอร์ไม่มีอ๋อไม่รับโทรศัพท์เบอร์ไม่มี
ต้อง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 บอกเบอร์มาแล้วกด
เบอร์ไม่มีไลน์ไม่มี
ไลน์ไม่มีเบอร์เบอร์มีแต่บอกไม่ถูก
ไลน์ไม่มี เบอร์ไม่มีบอกไม่ถูกจำเบอร์ตัวเองไม่ได้
ใช่
อ่ามาจำมาแล้วกันเนี่ยสวยๆอย่างเงี้ยนั่งอยู่ตรงมุมนี้แหละ
ตรงร้านมะพร้าวอ่อนเนี่ยมาเถอะ
<laughs> เออขายมะพร้าวอ่อนเนี่ยนะ
ร้านหมากร้านมะพร้าวอ่อนเนี่ย
เออเออเออ เอาละตลาดสะพานสองมาถามชื่อว่าชื่อแม่อะไรนะ
แอว
แม่แอ๋วแม่แอ๋วแกะขนุนขายมาถามหากันแล้วกันอ่า
ร้านเถอะร้านมันร้านมะพร้าวอ่อนกันแล้ว
เพราะเบอร์ไม่ให้เพราะว่ากลัวคนจะ
เบอร์ให้ก็ได้
คนคนจะจีบไม่ได้หรอกเดี๋ยวนมนมโทรมา
ไม่ใช่เอาเดี๋ยวจะให้เบอร์เบอร์อันนั้นเบอร์อะไรเดี๋ยวกดให้แล้วก็เมมไว้อ่ะ
ฮะ อ๋อกดกดมาที่เบอร์ผมนะเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้เขานะ
ใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวทำไม่เป็น
โอเคโอเคนึกว่ากลัวใครจะมาจีบ
เออใครเขาไม่มาจีบเราแล้ว
<laughs>